กลับลำปางนะครับทุกคน เก็บตัวเครื่องแล้ว เราอยู่สนามบินแล้วนะครับ ก็ รีบแล้วเดี๋ยวเราจะตกเครื่องแล้ว ทุกคนครับเราถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ มาดูกันว่าพ่อผมถึงหรือยัง แต่เมื่อกี้แบบ ลุ้นระทึกมากๆอ่ะคืออะไรแบบเผลอหลับใช่ป่ะแล้วเครื่องมันออก 6:10แล้วตื่นตี 4:50อ่ะ เพราะว่าอเล็กแบบไม่ได้นอนมาเกือบ2 วันแล้ว <laughs> เผลอหลับไป กลัวตกเครื่องมากเมื่อกี้ ตอนนี้คุณพ่อยังไม่ถึงนะครับก็ พ่อประมาณ20 นาที แต่ว่าเราคิดถูกมากใส่เสื้อนี้มาเพราะว่าตอนนี้อากาศข้างนอกมัน17 องศานะครับแล้วก็ใส่ เสื้อตัวหนามา ถือว่าแบบ คิดไว้ถูกจริงๆแต่ว่ามันเป็นเสื้อแขนยาวตัวเดียวที่เราเอามานะ ตัวอื่นไม่มีแล้วมีแค่ตัวนี้แหละ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ซื้อน้ำ เพราะตอนนี้คอแห้งมากนะครับ ไปกันเลย
That way, not at me.
Have a smile. What are we doing, Robin?
What are we doing?
We're having breakfast.
We're at the Diamond Breakfast Club in Chiang Mai.
Yeah.
You're going to get chicken nuggets for breakfast. You had chicken nuggets yesterday, didn't touch them.
ตอนนี้เราจะเล่นโกคาร์ทกันนะครับ ดู ว้าว ในใจคือโคตรช้าเลยนะ
3 days later.
วันนี้เป็นวันที่เราต้องกลับกรุงเทพแล้ว วันสุดท้ายของการ อยู่บ้านนะครับ ก็ จริงๆตอนนี้มาถึงเชียงใหม่แล้ว แล้วพ่อก็อยู่พูลวิลล่าครับ พาน้องเล่นน้ำอยู่ตรงนู้น <laughs> ส่วนเรา เดี๋ยวก็ต้องไปสนามบิน เราบินรอบ 4 ทุ่มนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะทำงาน อีกสักนิดนึง แล้วก็ ไปเจอที่สนามบินแล้วกัน เราอยู่สนามบินแล้วนะครับกำลังเดินไปขึ้นเครื่อง เครื่องเราอยู่ตรงนู้น เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่เลย ไปเลย เจอกันที่กรุงเทพครับ ถึงกรุงเทพแล้ว มาถึงห้องแล้ว ก็ เป็นการกลับบ้านที่รู้สึกว่าอเล็กแบบ ใช้เวลากับครอบครัวคุ้มมากๆอ่ะ แทบไม่ทำอะไรคนเดียวเลยนะ ที่มีทำคนเดียวก็มีแค่ ออกกำลังกายแล้วก็นอนครับ ที่เหลือคือแบบอเล็กพยายามหา อะไรทำกับครอบครัวหมดเลย เพราะว่า เรา ไม่ได้กลับบ้านมานานมากอะแล้วเราคิดถึงครอบครัวมากๆ แล้วก็แบบ หาอะไรทำกับครอบครัวหมดเลย เล่นเกมก็เล่นกับน้องอะไรเงี้ย ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับพ่อ ไปทานข้าวกับแม่ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่า มันก็เป็นโมเมนต์ที่เราไม่ค่อยได้ถ่ายไว้ เพราะว่าแบบ เราไม่ได้นึกถึงว่าเราต้องมาถ่าย เราแบบ enjoy กับโมเมนต์ตรงนั้นมากๆ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ก็มีถ่ายมาบ้างนิดหน่อย มีหลายหลายวันที่เราไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เรา มาอยู่กับครอบครัว เราก็แบบไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพแล้ว พรุ่งนี้เราก็กลับไปซ้อมกัน ได้กลับไปฮิวใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะลุยแบบเต็มที่แหละ คนอย่าลืม กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็กดไลค์ ให้พวกเรา789 TRAINEE ด้วยนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย